วิดีโอเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือการทำงานของพวกเรานะฮะ
แล้วตัดลงสตอรี่
ไปเจอกันครับ นี่ หน่อยก็แนมหนาเออแนมใกล้ๆเออจริงมัน
โอ้ยกูไม่มีเสียงเลยมึงนะ เขาได้นอนบ่
ไม่ไปไหนนอนเนี่ยมือ
เขาไปใส่ก่อนตอนแรกเขาไปกินเหล้าที่ไหนมา บัวตอนแรกกินเหล้าอยู่บ้าน
ยังไปจะตู
ตอนตอนแรก
ไปแล้วมาเกิด
ไอ้เปิด
เอ้ยกินที่บ้านนาวันนี้ไปจะตู ถ้าเกิดไปว่าเปิด
ไอ้เปิดเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมกำลังจะไปไทย เอ็ม วี ครับผมใช่ไหมครับจานน้อย
ครับ
สีน้อยครับจานนุ่มเป็นคนนั่นนะ
ง่วงนอนมากครับ
เติมพลังเติมพลังครับเติมพลัง
อันนี้ตัวน้อยมัน
มอด
ไดมอนด์
มอดมอด
อันนี้มอนมันยังหน่อยยกกันนอน
มันกูเรียนในที่เล็ก
มอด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 
กระทิงไว้กัน
คิงน้อยไปคิงน้อย
แดงแดงหาเนี่ยมึงแบบนี้ละ
พูดไปพูดแล้ว
มันคือสูตรแต่ลูกหาเนี่ยไปเต็งในบ้านนะ
ปิดกองครับ ปิดกอง
หลอกใหญ่ อ๋อบอกไก่